สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายภัทรพล อินกอบ ชื่อเล่นชื่อพลอยู่ที่บ้านทำว่าวครับ
น้องมักประดิษฐ์จ้า ถ้าไอ้นี่มาก็สิได้ไม้ ไปตัดไม้มาก็สิมาเหลา เฮ็ดว่าวจุฬาเฮ็ดอิหยังว่าวธนูเพิ่นหั้น
อันอันนี้คือโครงโครงกลาง โครงกลางมัน อันนี้คือปีก นี่คือลูกมัน ที่การมัดปีกมัดติดกัน แล้วก็ถัก ถักตรงนี้ตรงปลายปีก ทั้งสองทั้งสองข้าง แล้วก็ มัดโครง แล้วก็หยอดกาว ต้องติดกระดาษครับ กระดาษปูนครับ
บางเทื่อน้องก็บ่ไปนำหมู่ ประดิษฐ์อยู่ข้างบ้าน เฮ็ดเสร็จน้องก็เอาไปขายให้หมู่ ขายให้หมู่ คน คนที่เขาเฮ็ดบ่เป็นเขาก็สิมาถามซื้อ
อันนี้คือสโนว่าว ขึ้นขึ้นไปบนฟ้ามันจะดัง ใบใช้ขวดนมเปรี้ยว เชือกได้ใช้ แตกแตกเชือกได้สามเส้นใส่สามเส้นเลย แล้วก็เชือกตรงนี้ใส่สองเส้น คันสนู เราไม่ต้องอ่อนมาก ตรงหัวคันสนูบากร่องไว้ใส่เชือก ทั้งสองข้าง
ที่แรกก็ประดิษฐ์สิ่งเล็กเล็กน้อยน้อยนางก็เอาอันนั้นเอาอันนี้มาต่อมานี่กัน แต่ว่าใหญ่ขึ้นมาก็หนักแหน่ <laughs>